ไฮเสร็จเรียบร้อยครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมคันนี้เป็น Vespa S125 นะครับมาทำการลูบดินน้ำมันมาทำการขัดนะครับละอองสีเพราะว่ารถคันนี้โดนละอองสีมาทั่วทั้งคันนะฮะก็ใช้วิธีการลูบดินน้ำมันก่อนแล้วก็ขัดสีแล้วก็เคลือบสีที่ท่านเห็นนะตอนนี้รวมถึงในส่วนที่เริ่มเป็นรอยแล้วนะครับเราก็ทำให้มันเงากลับมาเหมือนเดิม อันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถนะที่ไว้วางใจนะครับให้เราเป็นผู้ดูแลและแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับในส่วนของสีเนี่ยเราสามารถทำให้เงาได้หมดเลยแต่ในส่วนของที่เป็นด้านๆทั้งหลายพวกนี้ อาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าละอองสีมันเข้าไปในชิ้นส่วนที่เป็นด้านแล้วก็ออกได้ระดับหนึ่งแต่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเคลือบให้มันดูฉ่ำ เงาขึ้นได้เพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ออกมาได้สวยงามน่าเป็นที่พอใจนะครับของท่านเจ้าของรถแหละนะครับใครที่สนใจนะครับหรือจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ